41 ยังแจ๋ว ได๋ไดอาน่า ขอบคุณทีมงานเซอร์ไพรส์วันเกิด อายุเข้าเลข 4 แต่เวลาก็ทำอะไรสาวหมวยคนนี้ไม่ได้เลยค่ะสำหรับพิธีกรได๋ไดอาน่า ต้นแบบ lady แห่ง DNA ที่นอกจากลุยงานอาสาต่างๆ ไดยังทำหน้าที่พิธีกรได้เฉียบคมอีก โดยเฉพาะรายการบุคคลต้นแบบ ล่าสุดคิวงานแน่นเอียดจนไม่มีเวลาเป่าเค้กวันเกิด ทีมงานกองรายการเลยขอเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้สาวไดในโอกาสอายุครบ 41 ปีบริบูรณ์เจ้าตัวเปิดใจว่า ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ ตั้งแต่ทำรายการมา มีคนมาทักตลอดว่าเห็นเราทำรายการสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ได้ และเห็นมุมอีกมุมหนึ่งของเราที่อยากให้ทุกคนได้มีแรงบันดาลใจ ในการเริ่มต้นทำในสิ่งที่ตั้งใจให้สำเร็จ ซึ่งทีมงานทำการบ้านอย่างหนักเช่นกัน ในการหาแขกรับเชิญแต่ละเทป เพราะสิ่งที่คนดูจะได้คือพลังใจ พอได้อายุเพิ่มขึ้นก็ทำให้เราคิดได้ว่าสิ่งไหนยังทำไม่สำเร็จต้องเร่งมือแล้ว เพราะเวลาแต่ละวันแต่ละปีผ่านไปเร็วจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเค้กและคำอวยพรจากทีมงานรายการทุกคนด้วยนะคะ